วัสดีครับสหายนาราม
สวัสดีสหาหน้ารามมาละเอาเชิญ
อ๋อสวัสดีครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะเปิดไฟก่อนโอเค
ครับผม
โอ้โหทำไมปิดไฟคุยไม่รู้เรื่องหรือไง
ไม่ได้ยินเสียง
<laughs> ไม่เกี่ยวกัน
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
มันมองไม่เห็น
เออ
อ๋อ
เออ
เออ โอ้ ทีแรกเห็นคุยกันเรื่องพระนะฮะ
ครับ
ก็เลยแล้วทีนี้ก็เลยเห็นกันพูดเรื่องภาษาบาลี
อืม
แต่ทีนี้ตอนหลังมาเนี่ย เห็นคุยกันเรื่องน้องทานตะวัน
ครับ
โอ้ยก็เลยไม่อยากคุยแล้ว
อืม
เออ
วันก่อนก็ใครเนี่ย โอนให้น้องจตุพลนะเนาะ กสิกรไทย
เออ
จตุพรแซ่อึ้ง
วันนี้ก็คือธนายุทธ
อ่า
ใช่ครับวันนี้ก็น้องธนายุทธ
ธนา
อ่
ไม่พอดี
ยศและแรป
า
ขอโทษทีเปิด
เปอร์ของเตยนะน้องธนายศ
ครับ
เพราะว่าผมต้องจดบัญชีไว้ก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้พูดด้วยเสีย
เออขอบคุณมาก คือ
ครับ
ตังค์ด้วยหายากนะ
น้องๆน้องๆที่เขาอยู่หน้างานแล้วเขาโดนรังแกอะไรมันเยอะจนที่แบบเออเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงกันได้ครบถ้วนได้ถ้วนอะไรนะมันก็แต่ละคนเนี่ยโหจตุพรถ้าโดนคดียาว ต้องขึ้นศาลโอ้
โอ้ใช่อันนี้เห็นใจมาก
เออ
เห็นใจมากเลยเห็นเขาโพสต์หน้า Facebook เนี่ยตั้ง
โอ้ ขึ้นศาล
18 19 รายการน่ะ
ทั้งเดือนนะชิบหาย
เออ
สืบพ่อสืบแม่มันนักหนาชิบหาย
ใช่
เออ
เงี้ย
ก็มันโอ้มันอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้บางทีนะฮะ
อืม
ก็เลย โอ้ไม่มีอารมณ์จะพูดแล้วแหละ
อืม
เอา
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
เอาสักหน่อยสักหน่อย
ว่าจะมา
เมื่อคืนมีอารมณ์พูดไงล่ายาวเลยสนุกวันนี้ไม่มีอารมณ์จะพูดเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยไหนๆละ
อ๋อ สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
พอดี
ไหนๆก็เสียตังค์ละ
เนี่ยเห็นว่า เอาเรื่องพระก่อนนิดนึง
ครับ
เอาเรื่องกรณีเท่าแสงเนี่ย
อ่าเท้าแสงเท้า
เบาๆนะโยมเบาๆนะโยมนะ
เท่าแสง
<laughs>
นะ
เอาเรื่องจริงมาพูดเอาเรื่องจริงมาพูดนะฮะ
เอาเรื่องจริงมาพูดกันเรื่องจริงมาพูดกัน
เอาเรื่องจริงมาพูดเอา
คือเท่าแสงเนี่ย แกเนี่ย มีข้อพิพาทเรื่องผู้หญิงเนี่ยมานานแล้วนะฮะมาเป็น10 ปีแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เดิมทีเนี่ยแกอยู่นู่นอำเภอเชียงดาวตอนแรกแกอยู่อำนาจเจริญ
อ๋อ ครับ
แกเนี่ยถูกออกจากพื้นที่ เพราะพระสงฆ์ผู้ใหญ่เนี่ยเขาสืบ
นี่ผู้
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาบอกว่า
เชี่ยวชาญเรื่องสงฆ์นะ ไม่ธรรมดานะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ สืบแล้วเนี่ย บอกว่าเท่าแสงเนี่ยมีความผิดแต่มันมีความผิดที่ไม่มาก
อ๋อ
เป็นสังฆาทิเศษ
อ่า
โทษก็คือว่าปรับโทษแล้วให้ขับออกจากพื้นที่
อยู่กรรม อ่า
แล้วแกก็มาอยู่อำนาจเจริญแล้วก็มาอยู่ยโสธรในเวลาต่อมาที่นี่เรื่องนี้มันเป็น 10 ปีแล้วนะ
อ๋อ
มันไม่ใช่เพิ่งเกิด
โอ้แล้วไม่มีแบบว่าเขามีประวัติมาอย่างนี้ทำไมไม่มีใครแจ้ง
ทีเนี้ย
สาธารณะเลยว่า
ทำไมอยู่ได้ถึงทุกวันนี้เอางี้ดีกว่า
เออ
มันเป็นอย่างนี้ไอ้พระผู้ใหญ่เนี่ยก็เหลือเกินบางทีอ่ะ พระผู้ใหญ่ที่เป็นพระสังฆาธิการเนี่ย
ครับ
มีการตรวจสอบมีอะไรแล้วก็บอกว่า บางทีไปตกลงผมเคยคุยกับเจ้าคุณคนหนึ่งนะ
อืม
เป็นอดีต ไอ้พระสังฆาธิการภาคเนี่ยเจ้าคณะภาคเนี่ย
อืม ครับ
แต่แกตายไปแล้วล่ะพูดได้อยู่หรอก
อ่า
ทีเนี้ยปรากฏว่า บอกว่า เท่าแสงเนี่ย มีลูกศิษย์ลูกหามาก
อ่า
คนนับถือเยอะ
อ่า
ถ้าสมมุติว่าเราไปลงโทษรุนแรงเนี่ย
อ่า
มันจะเกิดความวุ่นวายก็เลยซุกเรื่องนี้ไว้ในพรมเสีย
โอ
ออกนอกพื้น้ที่แล้วก็จบๆกันไป เอี้ยเสียกันมันมีหลายกรณีนะป๋าจอมไปดูในเน็ตก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาจารย์เล็กอาจารย์ที่หนองคายอยู่ที่จังหวัดอำเภอสังคมที่ไปร้องพุทธอิสระนั่นนะ
อ๋อ อ๋อ อ่า
หรือว่าเท่าเมืองที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยมาสูตรนี้เลยฮะ
อ่า
เอ้ยเอาเถอะเอี้ยเสียกันไปประมาณนั้นนะพระผู้ใหญ่จะพูดอย่างนั้น
มีวัดโสมภาสอะไรแถวทางร้อยองค์ร้อยเอ็ดอะไรด้วยก็มีพระจกนมนี่เหมือนกัน
นั่นแหละ
อ่า
ไอ้องค์เนี่ยพระเมืองเนี่ยแล้วต่อมาแกย้ายไปกาฬสินธุ์
อ่า
แต่ก่อนแกอยู่ร้อยเอ็ดนั่นแหละ นะฮะ
อืม
นั่นแหละ
พระแสงนี่เคยโดนขับมาจากทางเหนือใช่ไหมทางเชียงดาวเหรอครับ
แล้วพระผู้ใหญ่ก็เป็นอย่างนี้
เชียงดาว
เดอะในข่าวเนี่ยเขาไม่ได้พูด
อ่า
ในข่าวเนี่ยเขาไม่ได้พูดหรอกว่าถูกขับไม่ถูกขับแต่ข้างในอ่ะเขารู้
อ่าฮะ อ่า
ว่าแกเคยถูกแกเคยอยู่ที่นั่นแล้วแกก็โอนเงินไอ้57ล้านจากวัดเดิมที่เชียงดาวเชียงใหม่เนี่ยมาที่ยโสธรเนี่ยไอ้เงิน57ล้านแกเนี่ย
อ่า
แกก็โอนมาจากวัดนั่นแหละนะฮะ
เออเออเออ
ยังไงก็
โอ
คนรู้จักก็ขออภัยนะที่มาพูดในรายการเนี่ยก็รู้อยู่ว่าเขาฟัง
้ อ่าฮะ
นะ ก็มาพูดให้ฟังว่าเนี่ยแหละมันเป็นเหตุเป็นมาอย่างนี้แกมีพฤติกรรมมานานแล้วแล้ว คนในพื้นที่เขาก็รู้นะฮะไม่ใช่เขาไม่รู้
อ่า ฮะ
ส่วนบอกว่าเป็นอัลไซเมอร์อะไรผมก็มารู้ทีหลังแหละแต่พฤติกรรมแกมันมีมานานแล้วมาเป็น 10 ปีแล้วส่วนไอ้อัลไซเมอร์
เออเออ ไม่แล้วถ้าอัลไซเมอร์มาเป็น 10 ปีแล้วยังเอามาหากินอย่างนี้อีกยิ่งยิ่ง
ไอ้ซิฟิลิสผมไม่ทราบ
ต้องด่าเลยแล้วบางคนก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่ว่าแต่พระ
ด่าหมอปลาบ้างดิไปขุดไอ้หมอปลาบ้าง
ไม่ไม่ใช่ทำไมไม่ว่าแต่พระอุปถากก็ถามว่าใครเป็นคนเลือกพระอุปถาก
บางทีหลวงปู่แกก็ชอบอะไรนะเล็กๆน้อยๆก็เอา
เออ
บางที คือพระถ้ามันป่วยจริงอ่ะพระอุปถากเขาต้องรู้
อ่า
ว่าไม่ต้องกันไว้นะหลวงปู่ป่วยนะเป็นนั่นเป็นนี่แล้วเอาอัลไซเมอร์เนี่ยนะฮะ
อ่า
มันจำได้แต่พฤติกรรมที่มันเคยเป็นมาก่อนนู้นตั้งแต่เป็นหนุ่มนู่นน่ะ
อ่า
แล้วท่านบอกว่าท่านบวชตั้งแต่ปี24กว่าอายุ23เนี่ยแสดงว่าในช่วงนั้นท่านเป็นคนหมกมุ่นทางเพศใช่ไหม ไหนบอกบวชมาตั้งแต่เด็กแล้วความคิดนั้นน่ะมันจะ
อ๋อ สัญญาเก่ากลับมา
อืม
เออ
มันอาการเก่ามันจะกลับมารีเฟกกลับมาให้นึกถึงตอนนั้นแล้วไปจับนมจับอะไรเขาเนี่ยนั่นหมายความว่า ท่านเนี่ย มีพฤติกรรมอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่ที่ผมทราบอะคือเป็นมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเป็นนะฮะ
อืม อ่า
อืม
ที่ย้ายวัดบ่อยๆก็คือ
เป็นมาตั้งแต่ยังไม่มีการวินิจฉัย
อืม
มันมีเรื่องถึงต้องย้าย
คนเพชรคานสันจะเลิกตามช่องไฟเย็นก็วันนี้แหละครับเสียใจที่มาว่าแกบาปกรรมความจริงรับไม่ได้ก็สุดแท้แต่นะครับ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับครับไม่ฟังก็ไม่ต้องฟัง
เอา
เออ
ก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่
ไม่ต่างอะไรกับพวกสลิมเลยรับเรื่องเจ้าไม่ได้อ่ะ ประสาท
ก็
เออ
เอาก็ถือว่าพูดให้กันฟังอ่ะ
เออ
อืม
นะฮะ
เออ
ทีนี้เนี่ย ถ้าจะพูดเรื่องศาสนาพุทธเนี่ย
ครับผม
พูดโทเลียนหัวร้อนแม่งเยอะ
อันนี้ผมขอนิดเดียว
รำคาญบางทีก็
อั นนี้ผมขอนิดเดียวนะฮะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจัด
ถ้าจะพูดเรื่องศาสนาพุทธเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราต้องเท้าความเดิมว่า
ครับ
พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอะไร
อืม
เอาเข้าจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอะไรหรอก
อืม
ไม่ได้สอนพระวินัยเนี่ยนะฮะ227เนี่ยมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ศีลนะ
อืม
มันเป็นกฎหมายพระอ่ะ
อ่า
แล้วก็มีบทลงโทษต่างๆนานา
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วถามว่ามันมาบิดตรงไหนในพระวินัยเนี่ยมีแม้กระทั่งเอาพระธรรมนูญของศาสนาพราหมณ์เนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย
ฮ่อ
ซึ่งมันถูกบิดมาตั้งแต่สมัยพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพาน
อ๋อ
นำโดยพระมหากัสสปะเนี่ยเป็นคนทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรก
อ๋อ
อืม
นะครับแล้วไอ้ภาษาบาลีเนี่ยก็ไม่ใช่ภาษาที่เป็นไม่ใช่ภาษาที่เขาใช้กัน
เขาไม่ใช่พูดภาษาบาลีกัน
นะฮะ
อืม
ภาษาบาลีเอามา
เพราะถ้าพูดตรงๆแล้วคนจะรู้เรื่องไงต้องพูดที่คนไม่รู้เรื่องนะครับ
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ภาษาบาลีเนี่ย มันเป็นภาษาถิ่น แล้วเป็นภาษาถิ่นจำเพาะอ่ะเหมือนเป็นคำแสลงอ่ะ
เออ
ถ้าพูดก็คือถ้าผมพูดลักษณะแบบนี้นายช่ออาจจะรู้เช่นคำว่าภาคอีสานมักจะใช้ว่าคำว่าคลัม
เออ
แต่แปลว่าไม่ดีใช่ไหมมันจะบอกดีไม่ดีก็ไม่รู้แต่มันใช้คำว่าคลัมไอ้
เออ
อ่า
ทำพิธีอย่างเงี้ยเอ้ยมันคลัมนะ
อืม
อ่า
ไอ้อ่ะมันก็ใช้ศัพท์อย่างเงี้ยยกตัวอย่าง
อ่า
คำว่านิพพานเนี่ย
อ่า
นิพพานเนี่ยคำว่านิพพานเนี่ยมันมีมาก่อนพระพุทธเจ้าจะเกิดด้วยซ้ำ
อ่
อืม
มันเป็นคำในท้องที่นั่นแหละ
า
แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยยืมคำเนี่ยมาใช้ภาวะที่ท่านค้นพบอะไรบางอย่าง
อ่
อืม
ตามหลักปรัชญาเนี่ย
า
แล้วเอาคำว่านิพพานเนี่ยเข้าไปสวมตรงนั้นเพราะคำว่านิพพานเนี่ยมันแปลว่าดับเย็น
อ่า
มันเป็นภาษาถิ่นเช่น นางยโสธราพิมพาเนี่ยเมียพระพุทธเจ้าเนี่ยยังไม่เคยเจอกัน
อ่า
เขาก็เลยว่าจะให้มาเจอกันปรากฏว่านางยโสธราก็จะไปเจอเจ้าชายสิทธัตถะ
อ่าฮะ
แล้วปรากฏว่าไปเห็นเจ้าชายสิทธัตถะก่อนแต่ไม่รู้จักว่าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก็เลยเห็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วบอกว่าเฮ้ยไอ้คนเนี่ยทำไมมันรูปร่างหน้าตาดีจังเลยวะ
อ่า
รูปลักษณะมันดีถ้าใครได้เป็นสามีก็คงจะนิพพาน
อ่า อ่
เนี่ยเห็นไหม
อืม
า
ก็คงจะโอ้ดับเย็นรู้สึกเย็นใจเย็นกายขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเมื่อมีคำอุทานอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเพราะคำว่านิพพานเนี่ยเป็นคำแล้ว
อ่า ครับ
เรื่องสวรรค์นรกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็เป็นเรื่องอัตภาวะ
ครับ
แล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ไปยกไอ้คำเนี่ยของพราหมณ์เนี่ยมาสอนเพราะคนในสมัยนั้นมันยังเชื่ออยู่
อืม อืม
เออสอนเชื่อฐานเขาเป็นพราหมณ์มาก่อน
มันยังเชื่ออยู่ เหมือนแล้ว
อืม
ใช่
อืม
ยกตัวอย่างเนี่ย พระมหากัสสปะเนี่ย
ครับ
สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกที่ถ้ำสัตตบรรพตจริงๆไม่ใช่หรอกก็อยู่ที่วัดเวฬุวันนั่นแหละ
อืม
นะฮะเพราะถ้ำสัตตบรรพตเขาไปศึกษาแล้วมันอยู่ไหนก็ไม่รู้มันไม่มีจริงมันมีจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แต่มันหาไม่เห็น
อืม
นะฮะบอกอยู่รัฐพิหารอยู่นั่นบ้างแต่จริงๆไม่ใช่หรอกก็อยู่วัดเวฬุวันนั่นแหละ
ครับ
ทีนี้ไอ้วัดเวฬุวันมหาวิหารเนี่ย พอมีการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกนะครับ พระมหากัสสปะเนี่ยคัดเลือกคนเอง500พระอรหันต์มาสังคายนาพระไตรปิฎกแล้ว500พระอรหันต์นั้นต้องเป็นวรรณพราหมณ์ทั้งหมด
อืม อืม อ่า
ทำไมต้องเป็นวรรณพราหมณ์ทั้งหมด
อ้าวพราหมณ์เป็นพราหมณ์มันจะเป็นอรหันต์ได้ไง
อ่า ไม่ใช่พามาบวชได้พามาบวชได้เขา
หมายถึงวรรณพราหมณ์
อ๋อ
วันนะพามาบวชได้
วันนพราหมณ์วันนพราหมณ์
คือไม่เอาวรรณะไม่ คือเวลาบวชเนี่ยมันมีหลายวรรณะไงเพราะว่า
อ่า
พุทธเนี่ยเขาไม่ได้เลือกวรรณะในการมาบวชสมัยพุทธเจ้าเนี่ย
อ่าเขา ใช่ใช่
แต่พระมหากัสสปะหลังจากพุทธเจ้าตายก็เลยตั้งตนเป็นใหญ่ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าศาสนามันเรียกว่าลัทธิ
อืม อืม
มันมี 6ลัทธิใหญ่
อ่า ครับ
นะฮะแล้วลัทธิพุทธเจ้าเนี่ยเป็นลัทธิที่7พอเป็นลัทธิที่7ปุ๊บเนี่ยโดยพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้มอบให้ใคร
อืม ครับ
เป็นผู้มาเป็นใหญ่แทนท่าน
อือฮึ
คือมาเป็นหัวหน้าต่อ
อือฮึ
นะฮะแล้วตอนนั้นก็ยังไม่มีใช้คำว่าศาสดานะท่านจะใช้แทนตัวเองว่าตถาคต
ฮะ ตถาคตอ่าฮะ
คนนอกก็เรียกว่าสมณโคดม
ครับ
ทีนี้ ปรากฏว่า คนที่มาสืบต่อจากท่านโดยธรรมเนียมเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เป็นญาติพี่น้องร่วมโลหิตเนี่ย นั่นก็คือพระอานนท์
อืม อืม
ณเวลานั้นมีพระอานนท์องค์เดียว
ครับ
พระมหากัสสปะก็เลยกล่าวหา คือพูดง่ายๆว่าดิสเครดิตนะบอกเอ้ย
อ่าฮะ
พระอานนท์จะเข้าสังฆกรรมพระไตรปิฎกฉบับแรกนี้ไม่ได้นะเพราะ
อ๋อ
พระอานนท์เนี่ย ยังไม่เป็นพระอรหันต์ยังเป็นพระโสดาบันอยู่
อ๋อ
แต่ในกัจจายสูตรเนี่ยเคยบรรยายไว้ว่าพระอานนท์เนี่ยแท้จริงแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วเพราะเคยเป็นลูกศิษย์ของพระมหากัจจายนะ
อืม
อันนี้มีในพระสุตตันตปิฎกนะฮะ
ครับครับ
แต่ว่ามันเป็นการ discredit กันทีนี้ พอ discredit แล้ว พระอานนท์ก็บอกว่าเฮ้ย ฉันเนี่ยหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเนี่ยฉันก็
อืม
เข้าไปพัก ในกุฏิแล้วก็บรรลุอรหันต์ขึ้นมาอย่างนั้นแหละ
อืม
แล้วก็มาบอกพระมหากัสสปะ
อืม
พอมาบอกพระมหากัสสปะพระมหากัสสปะว่า ท่านจะสังฆพระไตรปิฎกชุดนี้ก็ยังไม่ได้อีก
อืม
เหตุเพราะว่า ท่านเนี่ยมีอาบัติ5ข้อซึ่งไอ้บัญญัติ5ข้อนี่นะ เอามาจากพระธรรมนูญของศาสนาพราหมณ์เนี่ย มาสวม5ข้อเนี่ยเช่น
อ๋อ
ท่าน อานนท์เนี่ยตอนที่ ชุนผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยนะฮะใช้เท้าเหยียบ ซึ่ง ในธรรมเนียมของพราหมณ์เนี่ยเขาจะให้ความสัมพันธ์กับผ้าอาบน้ำฝนเขาไม่ในพุทธเนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับผ้าอาบน้ำฝน
อ่าฮะ
เขาให้ความสัมพันธ์กับผ้าไตรจีวรสบงจีวรสังคติเนี่ย
ครับ
3อย่าง
อ่าฮะ
แต่ว่าทีนี้ท่านมหากัสสปะเนี่ย ให้ความสำคัญกับผ้าตัวนี้เพราะเอามาจากพระธรรมนูญศาสตร์ของพราหมณ์เป็นข้อบัญญัติของพราหมณ์เนี่ยมาใช้
อ๋อ สกัดดาวรุ่ง
เพื่อปรับอาบัติพระอานนท์
อ่า
สกัดดาวรุ่งเพราะเขาเป็น number one นะเวลานั้นไง
อ่าฮะ
ที่จะขึ้นมาแทนเหมือน
อ่า
ไอ้บอร์ดไปไอ้เสียมาอย่างเงี้ยลักษณะงั้นแหละ
อ่า อ่า
สืบเชื้อสายกันไป
ฮะ
ทีนี้ข้อที่3กับข้อที่4เนี่ยน่าสนใจ
ครับ
ที่ปรับอาบัติเพราะว่า เพราะพระอานนท์เนี่ย สนับสนุนยินยอมให้ผู้หญิงเข้ามาบวชในพุทธศาสนา
อ่า
ซึ่งพระอานนท์ก็บอกว่าไม่ใช่เป็นพระดำริของพุทธเจ้าที่อยากให้น้าของท่านเนี่ยนางประชาบดีโคตมีเนี่ยมาบวชเอง
อืม
เพราะพระพุทธเจ้าใช้บอกว่า ผู้หญิงหญิงชายมันบรรลุธรรมได้เหมือนกันหมดจึงยินยอมให้บวช
อ่าฮะ อ่า
ส่วนข้อที่3เนี่ย เพราะพระอานนท์ปล่อยให้ผู้หญิง เข้ามาล้อมห่มร้องไห้จนทำให้น้ำมูดคูดคือน้ำตาเนี่ยตกลงสู่พระวรากายของพระพุทธเจ้า เขาเสียใจไงซึ่งในพระธรรมนูญเขาก็บอกว่าไอ้น้ำที่สกปรกคือน้ำของผู้หญิงที่หลั่งออกมามี10ประการเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือน้ำตา
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมฮะ เบื้องต้นขึ้นมาแรกเนี่ยมึงก็บิดศาสนาแล้ว
อ๋อ
นะครับแล้วข้อไหนเป็นบัญญัติอันไหนอันเก่าที่พระพุทธเจ้าบางทีก็โละออกแล้วก็เอาพระธรรมนูญศาลเข้ามาแทนที่
อ๋อ
ก็มีเยอะแยะครับ หลายกรณี
ครับ
ครับผมก็จะ
โอ้
รวบรัดประมาณนี้แหละวันนี้
เอากฎจากพราหมณ์มา
เออแล้วคนเป็นมหาเก่าหรือเปล่าเนี่ย เชี่ยวชาญมาก
<laughs>
โอ้ย
มาจากปรริญญาเก้าประโยคเลย
ผมสอนด้านนี้โดยตรง
เหรอ อะไร
ผมทำวิจัยด้านนี้โดยตรง
โอ
โอ
มา3 ปี้
้สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดโอ
นะครับ
สุดยอดเออ
แต่จ้ริงๆมันมีเรื่องเยอะกว่านี้แต่ว่ารวบรัดหน่อย
อืมอืม
เพราะผมเองก็ไม่ค่อยมีอารมณ์นะครับโอเควันนี้ผม
ไว้เดี๋ยวโอกาส
รู้กันรู้กัน
พอแค่นี้
หน้าโอกาสหน้าขอยาวๆโอ้
รู้กันรู้กัน เออ
ครับครับครับ
โหสนุกสนุก
เมื่อคืนยาวไปแล้วเมื่อคืนสนุก
ครับขอบคุณมากครับ
เออ
ขอบคุณนะสหายหน้ารามขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณมากนะครับ
ครับโอ้โห
ครับ
อืม
สุดยอดสุดยอด
ครับสวัสดีครับ
ครับ อ่า
โอ้
เนี่ยแหละพี่น้องคุยด้วยเสียตังค์ด้วยนะเออ
โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ในช่องเรากลายเป็นว่ามี
อืม อืม
ผู้ที่มีความรู้หลากหลายในเรื่องเหล่านี้เข้ามายังไงก็ไม่รู้
อืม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 